สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้กวางได้รวบรวม 10 พระเอกช่อง 3 ที่พกพาเสน่ห์เกินต้าน ผ่านผลงานละครในปี 2564 มามอบให้ทุกคนได้กรี๊ดกร๊าดไปกับความหล่อ เท่และความน่ารัก ที่จะทำให้ทุกคนใจฟูไปเลยทีเดียว จะมีใครกันบ้าง มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คนที่ 1 เริ่มโดยหนุ่มสไตล์ลูกครึ่งหลุยส์ สก๊อต คนนี้มีดีกรีเป็นถึงอดีตนักร้องขวัญใจเด็กยุค 90 ซึ่งเป็นนักร้องดูโอกับจอห์นนี่อันวา ซึ่งเป็นนักร้องที่มีอายุน้อยที่สุดในขณะนั้น โดยหลุยอยู่ในสังกัด RS และได้มีผลงานละครอีกมากมาย ซึ่งผลงานละครของเขาในปีนี้คือละครสุดแฟนตาซี เรื่องพิภพหิมพานต์ โดยเขาได้สวมบทบาทเป็นพระเอกเล่นถึง2คาแรคเตอร์ด้วยกัน คือพรานกิจและฮิรัน เรียกว่าเป็นละครที่ทำให้แฟนๆ เพลิดเพลินไปกับจินตนาการและหลงใหลในความหล่อลูกในพันของเขา นอกจากนี้เขายังมีละครเรื่องใหม่ เรื่องรากแก้ว ให้แฟนๆ ได้รอติดตามกันอีกด้วย คนที่ 2 ตามมาด้วยหนุ่มอารมณ์ดีขี้เล่น บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่อง ไฟรักอสูร และมีผลงานละครตามมาอีกมากมาย ด้วยความหล่อ เท่ ขี้เล่นของเขาทำให้หลายคนหลงรักเขาเต็มเปา แถมปีนี้เขายังโชว์พลังพระเอกสายดราม่า บวกกับการบู๊แบบจัดเต็มครั้งแรกในละครเรื่อง บาปอยุติธรรม กับบทชิตตะวัน บอกเลยว่าหนุ่มบอยทำผลงานออกมาได้ดีมาก จนคนดูต้องยกนิ้วให้ และเขายังมีผลงานละครเรื่องใหม่กับเรื่องสายลับลิปกลอสให้ทุกคนได้ตั้งตารอชมอย่างใจจดใจจ่ออีกด้วย คนที่ 3 สานต่อความหล่อมาดเท่กับเกรท วรินทร ปัญหกาญจน์ ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่อง รักเธอยอดรัก โดยเรื่องนี้เขารับบทร้าย จากนั้นก็มีผลงานละครตามมาอีกหลายเรื่อง เขายังเคยได้รับตำแหน่งผู้ชายสุขภาพดีในปี 2007 อีกด้วย ซึ่งหนุ่มเกรทเป็นผู้ชายอบอุ่นที่มีรอยยิ้มบาดตาบาดใจสุดๆ ซึ่งผลงานละครของเขาในปีนี้คือละครบูสนันเรื่องดาวคนละดวง ซึ่งในเรื่องเขาได้สวมบทเป็นร้อยตำรวจเอกธนัท เรื่องนี้เกรททุ่มสุดตัวกับการเล่นฉากแอคชั่นสาดกระสุนหมดแม็กได้ใจคนดูไปเต็มๆ ทั้งนี้เขายังมีผลงานละครใหม่ถึง2เรื่อง นั่นก็คือปมเสน่หาและเพชฌฆาตจันเจ้า ให้ทุกคนได้รอชมกันในเร็วๆนี้ค่ะ คนที่ 4 ปรับโหมดมาที่หนุ่มเสน่ห์แรงสุดละมุน อย่างอเล็ก ธีรเดช เมธาวรายุทธผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่อง แผนร้ายพ่ายรัก และมีผลงานละครตามมาอีกหลายเรื่อง คนนี้บอกเลยว่ามีความไอเต้าน่ารักสูงมาก อีกทั้งในปีนี้เขายังได้เพิ่มระดับความฮอตในตัวเพิ่มขึ้นไปอีก กับการพลิกบทบาทครั้งใหญ่ กับบทบาทผู้ชายแบดบอย แถมยังต้องเล่นถึง2คาแรคเตอร์ ทั้งบทวัดและเตในร่างของวัด ในละครเรื่อง แค้นรักสลับชะตา งานนี้ทั้งฝีมือการแสดงที่ดี และความหล่อปนน่ารักของเขา ส่งผลให้เรตติ้ง และกระแสตอบรับของละครออกมาดูดีมาก นอกจากนี้ยังพร้อมโปรยเสน่ห์ในผลงานละครเรื่องใหม่กับเรื่อง เกมปราถนา ที่เตรียมลงจอให้แฟนๆได้รอชมกันในปี 2565 นี้ค่ะ คนที่ 5 ต่อมาเป็นหนุ่มลูกครึ่ง ลุคอบอุ่นสุด cute อย่างโอม คณิน สแตนลีย์ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่อง คุณชายรณพี เป็นหนึ่งในซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ โดยคณินเป็นที่รู้จักจากละครเรื่อง ทองเนื้อเก้า รับบทเป็นอภิชาติตอนโต เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มาแรงมากในปีนี้ เพราะมีผลงานละครถึง2เรื่องด้วยกัน แถมคาแรคเตอร์ยังต่างกันอย่างสุดขั้ว คือละครเรื่อง มายาเสน่หา รับบทเป็นภากร และละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว เรื่องนี้เขาได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวในบทไรวิทย์ซึ่งลุคในละครเรื่องนี้ต่างทำให้สาวๆใจละลายกันทั่วหน้า จนกระแสละครและเรตติ้งไปในทางที่ดีเวอร์ส่งผลให้เขามีผลงานละครเตรียมลงจออีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเกมปราถนา ป่านางเสือ และพรหมลิขิต บอกเลยว่าห้ามพลาด คนที่ 6 ด้านหนุ่มที่หล่อเท่ไม่แพ้ใคร อย่างเพ็ชร ฐกฤต ตวันพงค์มีผลงานครั้งแรกกับภาพยนตร์เรื่อง รักสุดท้ายป้ายหน้า และผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่อง The Sixth Sense สื่อลักษณ์สัมผัสหัวใจ และมีผลงานละครตามมาอีกหลายเรื่อง คนนี้ก็บอกเลยว่าฝีมือการแสดงของเขาไม่ธรรมดา และปีนี้เขามีผลงานถึง2เรื่อง และทั้งสองเรื่องก็มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันมาก ละครเรื่องแรกคือเรื่อง ดาวคนละดวง มาในลุคแบดบอย กับบทเจ้าสัวสุนัย ส่วนละครเรื่องแก่นแก้ว เรื่องนี้เรตติ้งมาแรง เขาสวมบทเป็นพระเอกหัวหน้าอนุรักษ์ในบทสรัน บอกเลยไม่ว่าจะบทบาทไหน เพชรก็สามารถคว้าใจแฟนๆ ไปได้แบบสบายๆ ทั้งนี้เขายังมีผลงานละครเรื่องใหม่เรื่อง ชายแพศยาและพรหมลิขิต ให้แฟนๆ ได้รอติดตามชมกันอีกด้วย คนที่ 7 อีกหนึ่งหนุ่มที่ทั้งหล่อเท่และอบอุ่น อย่างหนุ่มแม็ค ปวิช เวียงนนท์ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องหลานสาวในพล และผลงานเด่นของเขาคือเรื่อง ชาติเจ้าพระยา ปีนี้หนุ่มแม็กมาแรงแซงทุกคน เพราะมีผลงานละครถึง 3 เรื่อง ได้แก่ ละครเรื่องมายาเสน่หา เรื่องนี้หนุ่มแม็กมาในลุคผู้ชายทรงเสน่ห์รักปาร์ตี้ กับบทเมทัศน์ ส่วนเรื่องรักนิรันดร์จันทรา เรื่องนี้มาในบทโจ ลุคตัวร้ายที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อคนรัก และเรื่องล่าสุดคือเรื่องนางฟ้าอสูร ละครที่มีเรตติ้งสูงไม่เป็นรองใคร เรื่องนี้แม็กรับบทเป็นพระเอกเต็มตัว ชื่อเมฆ ในเรื่องเขาได้สาดเสน่ห์ใส่คนดูได้ใจไปเต็มๆ แถมเขายังมีผลงานละครให้แฟนๆ ได้รอติดตามกันอีกเพียบ อาทิ สายลับสะบัดช่อ สร้อยสะบัดงา เพชฌฆาตจันทร์เจ้า อ้อมฟ้าโอบดิน และมักกะลีที่รัก คนที่ 8 มากันที่หนุ่มหล่อที่ความฮอตของเขาแรงตั้งแต่ปีที่แล้ว อย่างหมาก ปริญ สุภารัตน์ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่อง เงารักลวงใจ และเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากละครเรื่องปัตตภีเล่รัก ในซีรีส์ชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขา และผลงานการแสดงอีกมากมาย ปีนี้เขาได้สวมบทบาทพระเอกขาบูสุดเท่ลงจอเอาใจแฟนๆในละครเรื่องเกมล่าทรชน รับบทเป็นสารวัตรนนท์เรื่องนี้เรียกได้ว่าลุคของหมากดีไม่ไหว มีความบูปนเท่ผสมผสานด้วยความหล่อที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูน่าหลงใหลไปหมด ซึ่งโดยเหตุนี้เองทำให้ผลงานละครหลากหลายเรื่องของหมากได้เข้าไปอยู่ในใจของคนดูแทบทุกเรื่อง ล่าสุดเขามีละครเรื่องใหม่กับเรื่อง ใต้เงาตะวัน ซึ่งเขาจะมาในบทบาทอย่างไร จะโดนใจคนดูมากแค่ไหน ต้องรอติดตาม คนที่ 9 จากนั้นยังมีหนุ่มลูกครึ่ง ผู้ที่รักในสิ่งแวดล้อม รักธรรมชาติ นั่นก็คืออเล็ก เรนเดล ถือว่าเป็นหนุ่มที่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่อง หัวใจและไกปืน ทางช่อง 7 เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มที่หล่อจากภายในสู่ภายนอกจริงๆ แถมยังมีผลงานให้คนดูได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งผลงานในปีนี้ของเขาคือละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องสุดร้ายสุดรัก เรื่องนี้อเล็กรับบทเป็นดน ได้โชว์ทั้ง skill ร้องเพลงและ skill เล่นดนตรี จนคนดูต้องชื่นชมในความสามารถทำให้เรตติ้งละครออกมาดีเลยทีเดียว ทั้งนี้เขายังมีผลงานละครเรื่อง เก็บแผ่นดิน ที่เตรียมลงจอให้แฟนๆ ได้รับชมกันในเร็วๆนี้ค่ะ คนที่ 10 หนุ่มหล่อลูกครึ่งคนสุดท้ายมากความสามารถ นั่นก็คือหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ผลงานเด่นที่ทำให้เป็นที่รู้จักคือละครเรื่อง ดวงใจอัคนี และเกมร้ายเกมรัก ซึ่งแสดงร่วมกับนางเอกคู่ขวัญอย่างญาญ่า อุรัสยา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มสุดฮอตประจำช่อง 3 เลยทีเดียว แถมผลงานในปีนี้ของเขายังโกยใจชาวอีสานไปเพียบ กับละครแนว comedy เรื่อง มนรักหนองผักกะแยง เพราะในเรื่องนี้ณเดชน์ได้โชว์ว่าวภาษาอีสานถิ่นบ้านเกิดของเขา ในตัวละครรับบทเป็นเขียว เรียกได้ว่าเป็นละครที่ทำให้แฟนๆ ดูไปยิ้มไป อบอุ่นหัวใจสุดๆ จึงทำให้ละครมีกระแสตอบรับและเรตติ้งที่มาแรงแบบหยุดไม่อยู่เลยทีเดียว จากนั้นณเดชน์ยังมีผลงานละครเรื่องใหม่กับเรื่องลายกินรีที่แฟนๆ ต่างตั้งตารอชมกันอย่างมากสำหรับพระเอกหนุ่มทั้ง 10 คนของทางช่อง 3 พูดได้เลยว่าผลงานและความหล่อถูกใจแฟนๆ ละครเป็นอย่างมาก ใครเทใจให้หนุ่มคนไหน สามารถรอชมผลงานของพวกเขากันได้ ทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ